ฟังเสียงกรอบนะคะ แห้งนะ ไม่เลี่ยนน้ำมันแน่นอนค่ะ น้ำมันไม่มีเลยนะคะ ไม่มีให้เลี่ยนแน่นอนค่ะ กินได้แบบเพลินใจมากเลยค่ะ เพลินใจนี่เลยทำกินเองค่ะ จัดเองเลยนะคะ รับรองค่ะ มีแต่ความหอมชวนกินทุกคำแน่นอนจ้า
สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ เจอกับการก็จะเจอกับข้าวง่ายๆ กับข้าวลูกกับข้าวทุกคนในครอบครัวกันอีกเช่นเคยค่ะ รักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวค่ะค่ะ สืบเนื่องจากคลิปเจียวน้ำมันนะคะ เสร็จแล้วทีนี้เจียวน้ำมันก็จะต้องมีกากหมูค่ะ นี่เลยค่ะทำน้ำพริกกากหมูกันนะคะ ตั้งไฟให้น้ำมันร้อนค่ะ น้ำมันร้อนได้ที่นะคะ เบาไฟลงค่ะ เหลือไฟกลางค่ะ การจะเอากากหมูอะค่ะ ลงมาทอดซ้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ เนี่ยการทอดซ้ำรอบสองอ่ะจะทำให้กากหมูนะคะ กรอบทนกรอบนานค่ะ ปรับไฟลงเหลือไฟกลางนะคะ ใช้ไฟกลางๆค่ะกับน้ำมันร้อนๆนะคะ ทอดกากหมูค่ะ ให้กากหมูอะค่ะเขากรอบนะคะ ส่วนผสมของน้ำพริกกากหมูค่ะ วันนี้นะคะการใช้เป็นกระเทียมจีนค่ะ ประมาณ 2 ขีดนะคะ โขลกหยาบๆแบบนี้ไว้ค่ะ หอมเจียวค่ะ 2 ขีดเหมือนกันค่ะ การเตรียมไว้นะคะ นี่เลยค่ะ วิธีการทำหอมเจียวแบบเหลืองๆกรอบๆนะคะ การก็ทำคลิปเต็มลงไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สีของกากหมูนะ เป็นสีเหลืองทองนะ เพราะว่าการใส่ขิงตอนเจียวน้ำมันเข้าไปนะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ กากหมูกรอบได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะตักขึ้นค่ะ เนี่ยที่การหั่นชิ้นเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ การจะเอาไว้ทำน้ำพริกกากหมูนะคะ ค่ะ เอากากหมูนะคะ ขึ้นเรียบร้อยแล้วค่ะ การก็จะเอากระเทียมจีนนะคะ ที่โขลกหยาบๆค่ะ 2 ขีดค่ะ ลงมาเจียวค่ะ เจียวไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ วิธีการเจียวกระเทียมนะคะ ยังไงให้เหลืองสวยกรอบนะ การทำคลิปลงให้เรียบร้อยแล้วค่ะ สามารถย้อนชมได้นะคะ เหลืองกรอบแห้งไม่อมน้ำมัน เก็บใช้ได้นานเลยค่ะ ใส่กระปุกปิดฝาให้สนิทนะ แล้วก็ใส่ตู้เย็น ค่ะ เจียวเหลืองสวยได้ประมาณนี้นะคะ ตักขึ้นเลยค่ะ นี่เลย ใส่เกลือลงไปด้วยนะ ตอนที่เหลืองอะการไม่ได้บอก <laughs> ไอ้การลืม ค่ะนะคะ วิธีการเจียวกระเทียมนะคะ สวยๆเหลืองๆอะค่ะ ย้อนกลับไปชมได้นะคะ ในคลิปค่ะ ค่ะ พักในส่วนของกระเทียมเจียวไว้ก่อนค่ะ จากนั้นการก็จะเอา หอมเจียวค่ะ หอมแดงนะคะ ลงไปเจียวค่ะ ไฟอ่อนนะคะ ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนค่ะ ทอดลงไปก่อนนะเนี่ยแค่เกลี่ยๆให้ อย่าให้ซ้อนกันแบบหนาเกินๆนะคะ นี่ค่ะ กระเทียมนะคะ เจียวได้เราก็หาถาดแบบนี้ค่ะ วางกระดาษซับน้ำมันไว้นะ เทลงไปแบบนี้ค่ะ เกลี่ยๆนะคะ ให้กระจายความร้อนค่ะ ผึ่งไว้ก่อนนะคะ วิธีการเจียวหอมนะคะ ให้สวยๆค่ะ มีรสชาตินะคะ คลิปเต็มการทำลงให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ลองย้อนกลับไปชมกันได้นะคะ ค่ะ ใกล้ๆจะสุกนะคะ เหลืองแบบนี้ค่ะ โรยเกลือลงไปค่ะ นิดหน่อยค่ะ จะทำให้สีหอมนะคะ หอมเจียวค่ะ สีสวยขึ้นเนี่ยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เอาขึ้นเลยค่ะ ขึ้นเลยนะคะ แล้วก็ต้องรีบกระจายเลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้หอมเจียวนะคะ แบบเหลืองๆแบบนี้พร้อมที่จะเอาไปทำน้ำพริกกากหมูแล้วค่ะ จะไปประกอบร่างกันนะ เดี๋ยวการขอเวลาวางผึ่งให้สะเด็ดน้ำมัน นึกคำพูดอยู่ตั้งนาน <laughs> วางให้สะเด็ดน้ำมันก่อนนะคะ นี่ค่ะ ส่วนประกอบนะคะ การจะเอาทั้ง3ส่วนนะคะ ลงมาประกอบร่างเป็นน้ำพริกกากหมูกันค่ะ ก็จะมีกระเทียมเจียวนะคะ ผึ่งแห้งๆแบบนี้ค่ะ หอมเจียวค่ะ เหลืองๆกรอบๆแบบนี้เลยนะคะ ผึ่งให้แห้งให้สะเด็ดน้ำมันเลยค่ะ แล้วก็กากหมูนะคะ นี่การตั้งใจหั่นให้กากหมูชิ้นเล็กนะคะ หรือใครอยากจะได้ให้ชิ้นใหญ่กว่านี้ก็จัดได้ค่ะ ตามความต้องการเลยนะคะ ค่ะ กระทะตั้งเตานะคะ เปิดไฟอ่อนๆค่ะ การจะใช้ไฟอ่อนๆนะคะ เอาแค่ความร้อนนะคะ พอเวลาเราใส่เครื่องปรุงอ่ะ แค่ว่าอยากให้เครื่องปรุงอ่ะเขาเคลือบๆนะคะ ให้ละลาย เหมือนกับว่าให้เครื่องปรุงอ่ะเขาละลายนะคะ นี่พริกป่นนะคะ การจะใส่พริกป่นค่ะ จะเป็นน้ำพริกไม่ได้เลย ถ้าไม่มีพริกป่นค่ะ พริกป่นของการนะคะ การคั่วแล้วการก็ตำละเอียดไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ การก็จะใส่พริกป่นลงไปก่อนค่ะ ความเผ็ดปรับได้ตามชอบนะ การจะทำให้ลูกกันกินกันจะไม่เผ็ดมาก สักประมาณช้อนครึ่งนะคะ แบบนี้ค่ะ คั่วก่อนค่ะ คั่วเพิ่มความหอมอีกรอบนึง กระทะก้นกระทะจะมีแบบคราบน้ำมันเหลือๆนะคะ เนี่ยค่ะ หอมเจียว <laughs> เสร็จแล้วการก็ใส่ทั้งหมดเนี่ยค่ะ ลงไปเลยค่ะ ใส่พร้อมกันเลยค่ะ 3 กรอบ แบบนี้เลยนะคะ แห้งเลย ต้องพักให้แห้งนะ ถ้าเราไม่อยากได้น้ำมันแบบเยอะๆอะค่ะ คลุกเคล้าค่ะ ให้พริกอะเคลือบกับ3กรอบของเรานะคะ นี่เลยค่ะ เห็นไหม ทำชิ้นเล็กๆอะดี ไม่เปลือง <laughs> ไม่เปลืองค่ะ คลุกเคล้าค่ะ ทำง่ายๆนะ ไฟกันเปิดไฟอ่อนสุดเลยนะคะ ไฟที่กันใช้ เนี่ยค่ะจะเป็นไฟอ่อนๆแบบนี้เลยนะคะแค่เอาแค่ความร้อนนะคะ นี่ให้พริกนะคะเคลือบๆค่ะความเผ็ดแล้วแต่ความชอบเลยนะการจะทำให้ลูกการอ่ะการจะ ไม่เน้นเผ็ดมาก ค่ะหลังจากนั้นนะคะการจะใส่น้ำตาลทรายค่ะสักประมาณ เดี๋ยวนะเดี๋ยวการดูก่อน3 ช้อนชาค่ะช้อนชาแบบนี้ค่ะเล็กๆเนี้ย เกลือป่นนะคะสักครึ่งช้อนชาก่อน เพราะว่าเดี๋ยวการจะใส่ตัวนี้เข้าไปด้วยอย่าเพิ่งให้เค็มมากผงปรุงรสค่ะครึ่งช้อนชา เนี่ยค่ะใส่ลงไป เพิ่มความกลมกล่อม ไฟระวังนะคะถ้าเปิดไฟอ่ะเอาแค่ความร้อนเอาแค่ให้น้ำตาลนะคะละลายนะ ด้วยความที่เป็นกระเทียมจีนอ่ะพอเวลาเราโขลกแล้วอ่ะเขาจะค่อนข้างเนียนละเอียดไปกับน้ำพริกนะไปกับกากหมูเนี้ยเด็กๆกินได้ค่ะ เขาจะไม่รู้สึกแบบว่ากระเทียมจ๋าจนเกินไปไงคะจะเป็นป่นๆอย่างเงี้ย คลุกข้าวอ่ะกินเพลินๆอ่ะเขาไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไร <laughs> หลอกเด็กได้ จะออกให้ออกหวานๆเนาะเค็มๆหวานๆเนี้ย ใครชอบเป็นใบมะกรูดทอดนะคะก็สามารถใส่ได้ค่ะทอดแล้วก็ใส่แต่ว่าวันนี้การไม่ได้ใช้นะคะการจะเพิ่มความหวานนะคะอีก1ช้อนชานะคะ ลองชิมดูค่ะให้ออกเค็มๆหวานๆหวานๆเค็มๆอะค่ะ ปรับให้ได้ตามความชอบเลยนะคะการว่าการใส่ไปนิดเดียวเองพริกอะ ยังรู้สึกออกเผ็ดเลยนะ กากหมูที่การใช้เนี่ยตอนที่ว่าเป็นน้ำมันอะ2 โลเลยนะเจียวออกมาเหลือนิดเดียวเอง ได้น้ำมันเยอะการก็บอกไม่ได้นะว่า มันแข็งหมู2 กิโลจะเจียวออกมาได้กากเท่าไหร่เพราะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอะองค์ประกอบมันจะขึ้นอยู่กับว่า หมูตัวนั้นอะมีความเป็นน้ำมันอะมากน้อยขนาดไหนแต่ละตัวจะไม่เท่ากันอีกอะ เนี่ยค่ะใช้ความร้อนนะคะต่ำๆนะคะให้น้ำตาลละลายค่ะ ให้ละลายเคลือบกับเครื่องปรุงเลยนะคะ ก็อาจจะยังมีแบบว่า หลงๆเป็นเกล็ดบ้างนะคะเกล็ดเล็กๆเงี้ยค่ะก็ไม่เป็นไรนะคะก็จะเคี้ยวโดนบ้างอะไรเงี้ยค่ะก็จะสนุกไปอีกแบบหนึ่งนะคะ แต่ถ้าจะให้ดีเลยก็คือใครชอบแบบว่าให้ละลายเราก็คั่วเลยค่ะคั่วนานๆหน่อย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะน้ำพริกกากหมูนะคะทำใส่กระปุกนะคะเก็บไว้ค่ะยำข้าวกินคลุกข้าวกินนะคะทอดไข่ดาวสักฟองหนึ่งยำแบบว่าเบื่อเบื่อกับข้าวนะคะ เนี่ยค่ะแตงกวาสักลูกไข่เจียวสักใบหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะได้หมดเลยค่ะกินกับผักสดๆนะคะรับรองค่ะถ้าเราผึ่งให้สะเด็ดน้ำมันทำให้แห้งๆนะคะจะไม่มีความเลี่ยนเลยค่ะยิ่งหั่นกากหมูแบบชิ้นน้อยๆแบบนี้ด้วยนะ ความเลี่ยนจากกากหมูไม่มีเลยค่ะ ค่ะกินได้ทั้งครอบครัวค่ะเด็กเล็กๆนะคะเด็กๆอะค่ะก็สามารถกินได้นะคะนี่เลย ค่ะ ค่ะง่ายๆนะคะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ